สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of The Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุข สมหวังปรารถนาทุกๆอย่างนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เขามีอยู่ในใจตอนนี้กับคุณนะคะ มาดูซิว่ามันคืออะไรนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ หลับตาลงลึกๆ คิดถึงเขาคนนั้น เรามาดูพลังงานของเขา สิ่งที่เขามีอยู่ในใจ ตอนนี้กับคุณค่ะ มาดูกัน สิ่งที่เขามีอยู่ในใจตอนนี้กับคุณค่ะ The Fool นะคะ ความสุขนะคะ ความสนุกสนาน ไหนมาดูซิ สิ่งที่เขามีอยู่ในใจตอนนี้กับคุณนะคะ เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles Justice ค่ะ Five of Cups อืม คือระหว่างคุณและเขาอะนะคะ แล้วก็ Ace of Cups Ace of Pentacles ค่ะ หนึ่งเหรียญ Five of Wands นะคะ Five of Wands สิ่งที่เขามีอยู่ในใจ ตอนนี้กับคุณค่ะ The Star Ten of Pentacles มาแล้ว Ten of Pentacles นะคะ Seven of Cups Ace of Wands เจ็ดไม้เท้านะคะ ความสุข ความปรารถนา การออกเดินทาง การเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆนะคะ เรื่องราวบางบางครั้งที่ที่ก่อนหน้านี้ระหว่างคุณและเขาที่เป็นประเด็นกันนะคะ ที่เกิดเรื่องราวเป็นประเด็นขึ้น หรืออะไรที่เขาทำให้ให้คุณเสียใจแล้วก็ผิดหวังในตัวตนของเขานะคะ คนที่เป็นประเด็นเขารู้สึกสำนึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเฝ้า เฝ้า นึกถึงสิ่งที่เสียใจสิ่งที่ทำลงไปนั้น มันยังติดอยู่ในใจนั่นเองความรู้สึกนะคะ แน่นอน อยากที่จะทำให้คุณมีความสุขอีกครั้ง อยากที่จะเดินทางมาเจอนะคะ อยากทำให้คุณรู้สึกว่า ณ เวลานี้ถึงแม้เขาจะ อยู่ไกล ถึงแม้เขาจะห่างจากคุณนะคะ ไม่ได้ติดต่อนะคะ หรือว่า หรือว่าไม่ได้คุยกันเหมือนเดิม แต่ขอให้รับรู้ไว้ว่ายังเหมือนกับรู้สึกเสียใจกับบางอย่างที่ได้ทำให้คุณผิดหวังหรือว่าเสียน้ำตานะคะ แล้วก็ยังคงเฝ้า เฝ้ามองอย่างมีโอกาสว่าจะได้ประนีประนอมในความสัมพันธ์ยังไง นะคะ จะให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นเป็น เป็นโอกาสอีกครั้งได้ยังไงนะคะ เริ่มต้นแบบ แบบทำให้คุณกับเขาได้มีสิ่งดีๆด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณได้ เอ่อ รู้สึกว่าเขาได้ขอโทษ แล้วก็ offer ชดเชยสิ่งที่เขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ หรือโอกาสการให้อภัยนั่นเองนะคะ แล้วก็อยากได้รับโอกาสจากคุณด้วย อยากให้ของขวัญ อยากให้ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ กับสิ่งที่เคยพูดไว้ยังไม่ได้ทำนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่เป็นประเด็นกันก่อนอันนี้ที่เป็นไฟกันที่ทะเลาะกันนะคะ ก็อยากที่จะได้ฟื้นฟูความรู้สึกระหว่างคุณและเขาการเริ่มต้นใหม่นะคะ ความรู้สึกที่ห่างไปก่อนหน้านี้มันได้คิดทบทวนอะไรต่างๆนานามากมาย และก็รอดูจังหวะอยู่ว่า เอ๊ะ ผลออกมามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเขา ถ้าเขาได้ คุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สิบเหรียญคือการ โอ้โห คือแบบ เหมือนกับว่าเฝ้ารอ เฝ้ามอง เฝ้าส่องคุณอยู่ไกลๆนะคะ อยากให้คุณและเขาเติบโตไปด้วยกัน อยากให้คุณและเขาเติบโตไปแบบความมั่นคงด้วยกัน แบบนี้ แล้วก็เฝ้ามองคุณว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง รู้สึก รู้สึกแห่งการคิดถึง รู้สึกแห่งการ จินตนาการถึงในเรื่องของอนาคตนะคะ แปดไม้เท้าความกระทันหันค่ะ บางอย่างมันอาจจะขึ้นเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ การติดต่อจากเขากระทันหัน หรือว่าเรื่องราวระหว่างคุณและเขามัน มันอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เขาอาจจะส่งข้อความมา เขาอาจจะนัดคุณเดท หรือการได้คุยได้เคลียร์ มัน มันได้ตกลงในความสัมพันธ์แล้วมันไปพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ หรือความกระจ่างนะคะ ระหว่างคุณและเขาที่คลุมเครือมานานแสนนาน ความกระจ่างมันกำลังจะเกิดขึ้น การได้คุยกันอย่างมีเหตุผล คุยกันอย่างเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ตกลงวางแผนอนาคตร่วมกันว่าจะเป็นไปอย่างไรนะคะ และสิ่งที่ติดอยู่ก็คืออย่างที่บอกค่ะ ความเสียใจกับที่ทำให้คุณ อาจจะเคยปิดบัง อาจจะเคยโกหกอะไร อาจจะเคยพูดอะไรไว้ไม่ดี นั่นก็คือมันยังติดอยู่นะคะ แล้วก็ ถ้า อะไรที่เป็นอุปสรรคนะคะ เช่นการห่างกันไปด้วยงานด้วยเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ ก็อยากที่จะรอเวลานะคะ ได้มาเจอพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะเหมือนกับว่าเขายังส่อง และคิดถึงคุณนะคะ ดูคุณอยู่ไกลๆ แล้วก็สิบเหรียญคือความมั่นคงมั่งคั่งชีวิตคู่คู่ชีวิตนะคะ ใครที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เดินมานะคะ เขาก็อยากที่จะแบบเหมือนกับมองอนาคตเนี่ยไปไกลๆ มองแบบผู้ใหญ่ มองอนาคตแบบไกลออกไปว่าคุณกับเขาจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กันไปในระยะยาวได้ไหมนะคะ มันจะเป็นไปยังไงนะคะ แต่ถ้าใครมีประเด็นกันเขาก็หวังว่าเออจะได้แบบได้กลับมาเจอกันอีกไหม หรือว่าได้มีการขอโทษให้อภัยกันหรือเปล่า เริ่มต้นกันใหม่กันได้หรือเปล่า หรือว่าการได้อัปเดตอะไรบางอย่างได้หรือเปล่า หรือถ้าไม่ได้เลยก็ได้แต่เฝ้ามองแล้วก็ส่องคุณนะคะ มันเป็นการคิดคำนวณบางอย่างที่ ผลออกมากับสิ่งที่ทำ เป็นยังไง ทำให้คุณเสียใจก่อนหน้านี้ แล้วผลออกมาในวันข้างหน้าถ้าได้เจอหรือว่าได้คุยกันมันจะไปต่อได้หรือเปล่า คือหากำลังที่จะหาโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าหาคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขอโทษหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ก็ตามนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขา อยู่ไกลจากคุณ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามั่งมีมั่งคั่งมีความเป็นผู้นำกับคุณนะคะ ระดับผู้นำเจ้าสัว ซี อี โอ ระดับผู้บริหาร คนที่ทำงาน คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีความแตกต่างกันด้วย ไม่ว่าจะแตกต่างเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เขาอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ หรือมีความเป็นคนที่แบบต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ หรือคุณดีลกับใครที่เขา กับคุณและเขาเป็นอุปสรรคกันอยู่ อาจจะยังสานความสัมพันธ์ไม่ได้ ทำให้รู้สึกบางอย่างจะต้องห่างกันไปหยุดกันไปก่อนนิ่งกันไปก่อนนะคะ ทำให้รู้สึกว่าความคิดถึงหรือความ ความ ความคิดถึงหรือการเฝ้ารอมันช่างทรมานนะคะ หรือว่าความคิดถึงนั่นเองมันทำให้กระวนกระวายบางสิ่งบางอย่างนะคะ และนี่คือสิ่งที่เขามีอยู่ในใจตอนนี้กับคุณค่ะ การเฝ้ารอ นะคะ เฝ้ารอเฝ้ามองว่าผลออกมามันจะเป็นยังไง จะได้มีโอกาสนั้นหรือเปล่านะคะ หนึ่งเหรียญคือการ offer การให้โอกาสให้ของขวัญบางสิ่งบางอย่าง การเปิดโอกาสหรือว่าทำ ทำ ทำโอกาสนั้นหรือว่าโอกาสนั้นเข้ามาทำให้เกิดขึ้นจริงอีกครั้งหนึ่ง ห้าไม้เท้า เป็นไฟสุมทรวงในใจนะคะ เป็นไฟสุมทรวงในใจเลย ถึงแม้จะนิ่งแล้วก็คิดแบบนี้ แต่มันเป็น มันเป็น passion ความร้อนระอุของความกระวนกระวายนะคะ The Star อยากที่จะให้มันแบบชุ่มชื้น อยากที่จะให้มันมีความสุขอะค่ะ อยากที่จะให้มันเป็นเหมือน เหมือนน้ำ เหมือนแสงดาว แสงสว่างในชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะ ที่ฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องความสัมพันธ์หรือความรู้สึกต่างๆมากมาย หวังว่าจะมีโอกาสนั้นนั่นเองนะคะ และการเฝ้ารอเฝ้ามองคุณนั้น หาโอกาสเหมือนกันที่จะได้ติดต่อหรือว่าได้มาเจอหรือว่าได้คุยได้เคลียร์กับคุณ นะคะ หรือว่าได้พูดถึงความจริง เพราะฉะนั้นความรู้สึกสิ่งที่เขามีอยู่ในใจตอนนี้ความรู้สึกก็คงยังคงคิดถึงคุณอยู่ แน่นอนมันยังมีความรู้สึกผูกพันเติบโตไปเห็นไหมคะ ไม้ที่มีการเจริญเติบโตในเรื่องของใบไม้เกิดขึ้น ความรู้สึกที่มันยังโตไปข้างหน้า มันมีความหวังไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นความหวังข้างหน้าถ้ามันเข้ามามันอาจจะรวดเร็วกระทันหันไม่ให้ตั้งตัว ในช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้สนใจอะไรนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะได้รับการติดต่อจากเขา คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าการเฝ้ารอเฝ้ามองอยู่นั่นเองนะคะ และนี่คือสิ่งที่เขาติดอยู่ในใจนะคะ เรื่องของความเสียใจที่ที่ผ่านมา เรื่องของการมีความรู้สึกคิดถึงคุณ เรื่องของอนาคตระหว่างคุณนะคะ สามข้อ อนาคตที่จะไปต่อด้วยกันได้ไหม หรือว่าชีวิตที่แบบเราและเขาจะมั่นคงกันได้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ หรือว่ากลับมาเป็นครอบครัวความสุขอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง หรือสร้างชีวิตด้วยกันแบบมั่นคงขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ อะไรแบบนี้เนาะนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณตัดสินใจนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ ไพ่ออกมาสิบใบสวยงามมากๆนะคะ สวยงาม เพราะว่าเป็นเอ่อหนึ่งเหรียญ The Star สิบเหรียญนะคะ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจนะคะ ถ้าได้รับการติดต่อจากเขาได้คุยได้เคลียร์อะไรนะคะ ถ้าไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดู outcome ค่ะ I regret นะคะ lying to you เขาเสียใจที่เขาโกหกคุณนะ เห็นไหมคะ เขาเสียใจที่เขาโกหกคุณ ถ้าเขาโกหกคุณหรือว่าปิดบังอะไรคุณก่อนหน้านี้นะ เขาเสียใจ I am becoming a better person นะคะ เขาอยากกลับมาเป็นคนใหม่สำหรับคุณนั่นเองนะคะ I bully myself นะคะ in work to forget you นะคะ ด้านหลังไพ่เป็น I feel you even uh, through we are apart นะคะ เขารู้สึกถึงคุณถึงแม้ว่าเรื่องราวระหว่างคุณและเขามันจะผ่านมาแล้ว มันเคยมีช่วงเวลาดีๆมา มันเคยมีช่วงเวลาที่เสียน้ำตามานะคะ แต่เขาก็รู้สึกถึงคุณนะคะ อย่างที่บอกแปดไม้เท้ารู้สึกถึงส่องถึง แล้วก็ฝันถึงนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามีอยู่ในใจตอนนี้กับคุณค่ะนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ สมหวังทุกอย่าง ช่วงจังหวะเวลาของชีวิต เดี๋ยวถ้ามันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ